สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสองครับ เกมนะครับของผม เรียบร้อย นี่เขาจะขึ้นทางนี้นะ จะออกได้นะครับทางนี้ ตอนนี้รถจอดติดกันเพียบนะ ไม่ได้ติดนะครับ ข้างหน้ามันติดไปไม่ได้ เอาละฮะ ใส่เกียร์ใหม่ ไปนะครับ ของผมเกมอยู่ตรงนี้ อันนี้น่าจะไปได้นะ อันนี้จะไปไม่ได้ แล้วก็มาดู งานแถวนี้ก่อนครับ จอดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวรอมันไปได้แล้วค่อยว่ากัน เดี๋ยวแมคโครก็มาดันนะ ไปเนี่ย โอ้ ดูทางครับ ทรายทั้งนั้นนะ ทรายดูด ไม่รอด <laughs> จะวิ่งได้กี่เที่ยวเนี่ย
มามาลบมาสองสามมื้อรถ
สี่มื้อ
ดินแห้งแล้ว
ซ้ำมารถน่ะสี่สี่เที่ยวมื้อละสี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้วบัดนี้
ตอนนี้ดินแห้งขึ้นแห้งขึ้นมาเนี่ยว้า
โอ้แห้งขึ้นแห้งขึ้นมื้อละสี่เที่ยวมื้อละห้าเที่ยวแล้ว
ป้องใดครับ
ไล่แล้วบัดนี้
ป้องใดกับป้องนั้นแหละครับ เรียบร้อยเลยเหรอ
เรียบร้อย
เที่ยวเลย
จอดกัน มันสิไปรอดบ่เหมือนนี้มันสิไปรอดบ่ <laughs> ทางไหนยังออกบ่ได้เลยดิ
กันอยู่ทุกคนกันอยู่ลง
เออ
แต่ละขั้นก็ลงอยู่ รถหนักลงรถหนัก
ตาย
เกี้ยนก็ติดอยู่นี่
เออ
ถ้าด่าผู้เดียวรอดไป
ก็ได้ก็ได้ดึงแล้ววะดึงรถก็ได้
ต้องต้องไปรุ่นอยู่นาเทอีกได้บัดนี้
โอ้ใช่หน้าที่ผมเป็นตะยะ
หน้าที่นี่
บ่บ่มีหยังบ่ครับ
ว่าว่า
โอ้ในการต้นนี่ ถ้าได้ออกจากนี้ได้นะว่าดิ
ว่า อย่าอย่ายับเข้าไปใกล้หนองสระบันไดเท่านั้นล่ะ
เอ่อ
ส้น
สระสระตัวถมไม้มันมันบ่แน่น
ส้นทางเหนือเด้อส้นทางเหนืออย่าไปไกลปานไหนได้
แต่
อ๋อ
เพราะมันมันมันเป็นสโลปลงไปมันบ่เพราะว่าหากระทบไปแล้วไม่ไหม้อะนะทมเพราะว่าน้ำมันไล่น้ำไปทางพุ้นเด้อสะ
สามารถแล่นลงไปได้แต่ไอ้ ไอ้มงมันสุดนะมันมันหากระถมไม้
อืม
เออมันมันจะขมอยู่อะดึงขึ้นอยู่
อ่าบอกกันไว้เพราะว่า ใช่ไปจะไปดึงอยู่พุ้นนี่
ดำแล้วก็เปิดฝาข้างก็ขึ้นอยู่ครับมันเสียเวลาเอานี่แหละ ค่อยเหมือนเราค่อยว่าค่อยเราคักกันละไอ้มันเป็นของบ่ได้
ได้สิไปได้บ่เนี่ย
ฮะ
ได้สิไปได้มึงเลยผม